สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเช็คตัว Data Type นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง interface นะครับ เรื่องของ polymorphism เรื่องของการสร้าง struct เนี่ยอาจจะต้องไปดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกันนิดนึงนะครับ ก็ผมขอท้าความจากคลิปที่แล้วนะครับโอเค ก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้มีการสร้าง interface ขึ้นมานะครับสาธิตการใช้ interface โดยการเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า ชื่อว่า shape แล้วก็มีสร้าง struct ที่ชื่อว่า circle แล้วก็ rectangular นะครับคราวนี้ interface ผมก็เกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นวิธีการที่จะทำให้เราสามารถทำ polymorphism ได้ ซึ่งเอาละแล้วไอ้ polymorphism คืออะไร อย่างแรกก่อนนะครับก็คือนะครับรูปแบบที่ว่าถ้าสมมุติว่าผมต้องการจะเรียกฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เช่น get area โดยที่ไอ้ฟังก์ชันเนี่ยสามารถรับตัวแปรที่มาจาก struct rectangle ก็ได้ circle ก็ได้ง่ายๆคือณเวลาในเวลาหนึ่งเนี่ยไอตัวแปรเนี่ยมันสามารถอยู่ได้หลายฟอร์มนะครับ อยู่ได้หลายรูปแบบ อย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่า polymorphism นะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ย ไอตัว argument เนี่ยนะครับที่อยู่ในฟังก์ชันเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคของการทำ interface นะครับในแง่ของภาษา Golang ต้องบอกก่อนว่าภาษา Golang ไม่มีเรื่อง class ไม่มีเรื่องของ inherit นะครับ inheritance ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการสร้าง base class เนี่ยจึงทำไม่ได้ต้องใช้วิธีการทำ interface แทนสำหรับคนที่มีความรู้เรื่อง class และการสืบทอด อันนี้หลักการก็คือคราวที่แล้วเนี่ยผมก็เพียงแค่อะไรครับ ก็ สร้าง interface function ขึ้นมานะชื่อว่า area แล้ว argument ตัวเนี้ยก็เพียงแค่รับมาเป็น shape ถูกต้องไหมแล้วก็ค่อยไปทำการเรียกนะครับ area function นะในแต่ละอะไรครับ ในแต่ละ struct นะในแต่ละ struct คือพูดง่าย ตรงเนี้ยมันก็ไม่สนใจแล้วล่ะพูดง่ายถ้าเกิดตัว s ตัวเนี้ยมันแทนเจ้าตัว rectangle มันก็จะไปเรียก area ของ rectangle นะครับ แต่ถ้าเกิดตัว s ตัวเนี้ยหรือ shape ตัวเนี้ยมันแทน circle มันก็เรียกตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราเจอโจทย์ที่ว่าเฮ้ยในเคสนี้เนี่ยเราต้องการรู้ก่อนว่ามันน่ะนะครับคือ เขาเรียกว่า object นะครับหรือตัวแปรของ struct ตัวไหนกันแน่ เรียกว่าการเช็ค type นะครับหรือ instance of ในบางภาษานะครับ ในเคสนี้เราจะทำยังไงนะครับเอาล่ะ ผมก็เลยทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ จริงๆก็ผมเขียนเป็นโค้ดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าผมให้ดูงี้ก่อนนะในเบื้องต้นก็คือเราต้องมีการ import นะครับตัวแพ็กเกจที่ชื่อว่า reflect เพิ่มขึ้นมานะครับ ต้อง import ก่อน หลังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการเขาเรียกว่านะครับใช้เจ้าตัว แพ็กเกจที่ชื่อว่า reflect เนี่ยแล้วก็เรียก method นะครับที่ชื่อว่า check นะที่ชื่อว่า type of แล้วก็ใส่เจ้าตัวแปรเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ dot name ตัวนี้จะ return ออกมาเป็น string นะครับ เพื่อใช้ในการเช็คว่าไอตัว t ตัวเนี้ยนะครับ มันจริงๆ ก็คือไอตัว t คือ string นะครับ ก็คือเป็นชื่อของ struct นะครับ ชื่อของ struct นั่นเองนะครับ ชื่อของ struct แน่นอนครับ ในเคสนี้ถ้าเกิดมันเป็นของ rectangle ตัว switch case ตัวนี้ตัว t ก็เทียบเท่ากับ rectangle นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น circle ก็เทียบเท่ากับ circle ส่วนโค้ดตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันเกี่ยวกับเรื่องของการทำ casting นะครับ คราวนี้ผมให้ดูโค้ดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือโค้ดจริงๆ ที่อยู่ใน demo 9 ซึ่งทุกคนสามารถลองไปเช็คจากใน GitHub ผมได้นะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตขยายฟอนต์นึงนะ เวลาที่ตรงส่วนของ main นะครับ ผมก็จะทำการเรียก method ที่ชื่อว่ารู้สึกว่าจะเป็น show info มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ show info เพิ่ม method show info ขึ้นมาไอ้ method show info เนี่ยผมก็จำเป็นที่จะต้องทำการเช็ค type ก่อน เพื่อที่ว่าเวลาผมจะปริ้นเนี่ยนะครับผมจะเลือกปริ้นให้ถูกตัวว่าเออผมจะ print rectangle หรือ circle ทันไหม rectangle หรือ circle ซึ่งในเคสนี้คือใช้ตัวเนี่ยแหละนะครับในการเช็คชื่อของตัวแปรผมก็เพียงแค่ว่าเช็คว่าเป็น rectangle ไหมหรือ circle ไหมง่ายๆ แต่เพียงแค่ว่าย้ำว่าเราต้องมีการ import เจ้าตัวแพ็กเกจชื่อ reflect เข้ามาก่อนนะครับก็อันนี้ก็เทียบเท่ากับในหลายๆภาษาเช่น instance of นะครับตรงบริเวณนี้จะเป็นเรื่องของการ casting นะครับ จริงๆ ผมอาจจะพูดคลิปหน้า แต่ว่าในคลิปนี้เกริ่นให้ฟังก่อน เนื่องจากว่าพอผมรู้ type เนี่ย ผมจะต้องการทำการ cast ก็คือเปลี่ยนมันเป็นตัวแปรนะครับที่เป็นของ struct นั้นจริงๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อผมจะได้สามารถเข้าถึงเขาเรียกว่าพวกตัวแปรของมันจริงๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมต้องการจะเข้าถึง width หรือ height ผมไม่สามารถเข้าถึงผ่านตัว interface ที่ชื่อ s ได้ เพราะตัว s ไม่มีตัวแปรเหล่านี้อยู่ ผมก็เลยต้องทำการ cast หลักการการ cast มันมีหลายรูปแบบนะครับ แต่รูปแบบของกรณี interface กับ struct เนี่ย ก็ใช้ลักษณะคือ interface dot นะครับ แล้วก็วงเล็บตามด้วยนะครับ ตามด้วยตัว struct ที่คุณต้องการจะ cast ไป ก็คือ cast ก็คือการเหมือนกับเหมือนสวมบทบาทหรือเปลี่ยนตัวเอง เช่นคุณต้องการจะสวมบทบาทเป็นผู้ร้าย คุณต้องการทำ casting คุณเคยได้ยินในหนังปะเวลาไปถ่ายเขาเรียกว่าเวลาไป cast หน้ากล้องคือพูดง่ายสวมบทบาท ก็คือกระบวนการเนี่ยก็จะทำการ cast จริงๆ ตรงนี้จะ return เป็น multiple นะครับ ก็คือมันจะมีอีกตัวนึงก็คือ error แต่เราไม่สนใจ error เพราะเรามั่นใจว่าการ cast ตรงนี้มันน่าจะได้ แต่บางทีเราไม่มั่นใจ เราก็ต้องทำการเช็คด้วยว่ามี error ไหมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดในคลิปหนึ่งแล้วกัน นะครับ เอาละในเบื้องต้นก่อนนี่คือการ cast พอ cast ปุ๊บเราก็สามารถมองว่าไอ้ตัวแปร r เนี่ยนะคือตัวแปรที่นะครับสามารถเข้าถึงนะครับตัวแปรหรือฟังก์ชันใดๆก็ได้ของ rectangle circle ก็เช่นเดียวกันนะครับ เอาละในคลิปนี้เนี่ยตอนที่ผมรันเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับผมรันขึ้นมาตรงส่วนของ show info นะครับ ผมก็จะสามารถที่ทำการเขาเรียกว่า print นะครับคำพูดได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมก็จะทำการ pass ตัว r ตัว c ซึ่งก็คือเป็นตัวแปรของ struct ของแต่ละแบบ แล้วก็ลองดูซิว่ามันสามารถแยกแยะนะครับ type ของแต่ละแบบได้ไหม ก็ปรากฏว่าแยกแยะได้นะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ